The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ความรักของคุณภายในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ 6 เหรียญ อัศวินดาบใช่ 10 เหรียญค่ะ ราชาไม้นะคะ ใต้สำรับเป็น1ดาบ ก็6เหรียญคืออะไร ก็ยัง 6 เหรียญคือ3ถ้วย 3ถ้วย ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังให้โอกาสกันและกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลอื่นๆมากมายเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย คือเหมือนเปิดตัวเลือกอะค่ะ มีช้อย มีตัวเลือก มีคนคุยเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก็ยังวนเวียนกลับมาหากันอยู่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย 6ถ้วย คุณและเขานะคะ ก็ยังกลับมาหากัน มีการตัดสินใจอะไรที่ปุบปับกระทันหันหรือเปล่าแบบ เร่งด่วนเป็นในการตัดสินใจ อาจจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงการเงินนะคะ ครอบครัว การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้อาจจะต้องเหมือนแบบเคลียร์ต้องคุยอะไรกันในเรื่องนี้ด้วย มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ยังเป็นคนที่เหมือนแบบว่ามีเสน่ห์ต่อใจคุณ นะคะ มากๆเนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเดือนนี้เนาะ 1ไม้นะคะ 2เหรียญ Strength เนาะ 10ดาบ หมอรู้สึกว่ามันก็มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะให้โอกาสกันได้เริ่มต้นใหม่ วนเวียนกลับมาหากัน แต่ก็ยังเหมือนดูประคองแบบ2สิ่ง2อย่างอะ 2คนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือมากกว่า2คนก็ได้นะคะ แต่กับความสัมพันธ์เนี้ย ระหว่างคุณกับเขา หมอรู้สึกว่ามันก็ยัง มันต้องใช้ความอดทนนะคะ หรือว่าอาจจะต้องยอมเพื่อให้ได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจค่อนข้างหนักมากเลย10ดาบเนาะ 10ถ้วยนะคะ 8เหรียญ อันนี้เป็นไพ่อะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จำไม่ได้ 3เหรียญ ดีไซน์เป็นไพ่อะไรคะ แป๊บนึงนะ เป็นไพ่ The Chariot โอเค จำไม่เคยได้เลย The Chariot คืออะไร 7ถ้วย The 7ถ้วยคือ ราชาดาบ หมอคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยใครสักคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวหรือว่าผูกพันกันมากนะคะ ก็ยังพยายามอดทนไปต่ออยู่ ยังอยากไปต่อเพราะว่าก็ยังรู้สึกถึงกันค่อนข้างมาก มีความคิดมากคิดเยอะกับการที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่วางแผนไว้สามเหรียญคืออะไร ที่จะเริ่มต้นใหม่อะค่ะสามเหรียญคือหนึ่งเหรียญ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณกับเขาให้โอกาสกันนะคะเหมือนได้หนึ่งไม้มานะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเดือนนี้ความรักเป็นยังไงบ้าง Judgment นะคะ5ไม้5ดาบ5ไม้5ดาบมาพร้อมกันเลย8ไม้8ไม้คืออะไรเนาะ2ไม้2ไม้คือ อันนี้คือ The Devil The Devil คือ7ดาบ7ดาบคือ The Empress คือหมอรู้สึกความสัมพันธ์เนี้ยก็มีการรอคอยกันน่ะ เหมือนมันมีอุปสรรคปัญหา คือเหมือนต้องการกันนะคะแต่ว่ามันชอบ คือเหมือนชอบทะเลาะกันขัดแย้งกันไม่คุณกับเขาก็แบบบุคคลอื่นๆนะคะ ต้องอาศัยความอดทนความพยายามมากๆที่จะได้อยู่ด้วยกันหรือไปด้วยกันต่อได้ ถามว่าอยากไปต่อไหมใช่นะคะจะได้รับการติดต่อมา แต่อาจจะต้องรอนิดหนึ่งเป็นการวางแผนที่จะได้อยู่ด้วยกันอยู่หาเวลาอยู่ด้วยกัน นะคะเพราะว่าก็มีความรู้สึกลุ่มหลงอะไรกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นการที่แอบมาแอบไปไม่ให้ใครเห็นนะคะเพราะว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยไม่ตัวคุณหรือเขาก็อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเดือนนี้หน่อย The Tower นะคะ ราชินีไม้2ดาบ แล้วก็10ไม้มันก็อาจจะดูเหนื่อยอ่ะ The Tower คืออะไร มันดูเหนื่อยอ่ะ มันดูต้องพยายามมันดูแบบพังอะค่ะแต่ก็พยายาม ประคับประคองกันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะ passion เยอะระหว่างคุณกับเขาถึงแม้จะสับสนลังเลตัดสินใจไม่ได้มันจะเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยากพยายามอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะคะ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงได้มีอยู่แล้วก็ไปต่อได้ยังอยากรักษาความสัมพันธ์ไว้อยู่ นะโอเคเดี๋ยวมาดูซิไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดือนนี้เนาะ ขอ3ใบก็ไม่กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน โรแมนต์นะคะ Forgiveness yes คือหมอรู้สึกว่าคุณกับเขาอย่างที่หมอบอกมันมีพลังงานดึงดูดต่อกันมากๆ ความรักลุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะให้อภัยกันและกันหมอคิดว่านะคะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีระหว่างคุณกับเขาต้องให้อภัยกัน yes คำตอบคือใช่นะคะ <laughs> ไม่ว่าคุณคิดอะไรอยู่หรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือใช่นะคะ ขออีก3ใบกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Give your relationship a chance นะคะ เห็นไหมก็คือให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มันยัง work อยู่ มันยังไปต่อได้อยู่นะคะ Playfulness ก็คือคุณกับเขาอะค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันอะมันจะมีความรู้สึกที่สดใสร่าเริง สนุกสนาน เหมือนวัยเด็กเลยนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ this could be the one เขาคนนี้อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณก็คือเป็น soulmate เป็น partner ในชีวิตของคุณได้เหมือนกันมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ โอเค นี่ก็คือพลังงานของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะคะ กดติดตามให้หมอด้วยเป็นค่าทำนายเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย